สิ่งสำคัญกับการยอมรับตัวตนที่แท้จริงที่เป็นตัวตนใหม่ของคุณ คือการให้เวลากับการติดต่อสื่อสารกับตัวตนหลากมิติของตัวคุณเอง การตื่นขึ้นมาสู่ศักยภาพแบบเต็มพิกัดของตัวคุณ การสื่อสารทางจิต หรือการโทรจิต คือความสามารถในการอ่านความคิดของผู้อื่นได้ หรือสามารถรับรู้ความคิดของผู้อื่นได้ ตัวอย่างเช่น เราสามารถตอบคำถามที่ผู้อื่นตั้งใจจะถาม โดยที่เขายังไม่ได้ถามออกมาเป็นต้น มันคือความสามารถอย่างหนึ่งของมิติที่ 4 และ 5 ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติของการหลุดออกไปจากข้อจำกัดของกาลเวลาในมิติที่ 3 แล้วเข้าไปอยู่ในกาลเวลาของมิติที่ 4 ที่มีความยืดหยุ่นกว่า และหรือเป็นเพราะการได้เข้าไปอยู่ในจิตสำนึกความตระหนักรู้ของมิติที่ 5 ที่ที่ซึ่งทุกสรรพชีวิตผสานรวมเป็นหนึ่งเดียวกันกับความเป็นหนึ่งเดียว พวกเราหลายคนคงเคยมีประสบการณ์กับการโทรจิตกันมาบ้าง เช่น รู้ล่วงหน้าว่ากำลังจะมีใครโทรมาหาเรา แล้วเขาก็โทรมาหาเราจริงๆ หรือรู้ล่วงหน้าว่าใครสักคนกำลังจะพูดว่าอะไร แล้วเขาก็พูดแบบนั้นจริงๆ ซึ่งพวกเราอาจจะตีค่าของปรากฏการณ์นี้แค่เพียงว่าเป็นความบังเอิญ หรือจะตระหนักรู้ว่าพวกเรากำลังตื่นขึ้นมาสู่ญาณหยั่งรู้ของพวกเราเองอยู่ก็ได้ หรือจะประจักษ์ว่าในที่สุดแล้ว พวกเราได้ให้การตอบรับต่อสิ่งที่ควรเกิดขึ้นมานานแล้วก็ได้ กระบวนการตื่นรู้สู่ศักยภาพเต็มพิกัดของพวกเราเป็นกระบวนการแห่งการตอบรับว่าพวกเราเป็นอะไรมากกว่าที่พวกเราเคยเชื่อว่าพวกเราเป็น และการเป็นกระบวนการแห่งการยอมรับตัวตนที่แท้จริง ซึ่งเป็นตัวตนใหม่ของเราเอง ที่กำลังถูกเปิดเผยออกมาสู่ชีวิตประจำวันของพวกเราอยู่ในขณะนี้ด้วย จึงเป็นสิ่งสำคัญที่พวกเราจะต้องให้เวลากับการติดต่อสื่อสารกับตัวตนหลากมิติของตัวเราเอง โดยการทำสมาธิ ทำวิปัสสนา การอยู่ในธรรมชาติ การเพลิดเพลินกับกิจกรรมที่สร้างสรรค์ หรือโดยวิธีใดก็ได้ที่เราเลือกที่จะทำ ซึ่งหากพวกเราสามารถใช้เวลาสัก 5 นาทีเป็นอย่างน้อย ก่อนที่จะออกไปเริ่มต้นวันที่วุ่นวายของพวกเรา เพื่อปรับตั้งจิตสำนึกความตระหนักรู้ของตัวเอง ให้เข้ากับระดับความสั่นสะเทือนของตัวตนที่แท้จริง ตัวตนที่สูงส่งกว่าของตัวเราเองได้แล้วก็ พวกเราก็จะสามารถรักษาความเป็นไปในแบบหลากมิติไว้ได้ดีขึ้น และในขณะที่พวกเรากำลังตื่นขึ้นสู่ตัวตนที่แท้จริงของตัวเราเองนั้น พวกเราก็จะตอบรับต่อญาณหยั่งรู้ของตัวเราเอง และยอมรับให้พวกมันนำทางพวกเราไปสู่ความเป็นตัวตนที่แท้จริงของพวกเราเองในแต่ละวัน ดังนั้นเมื่อใดที่มีการสื่อสารทางจิตเกิดขึ้น ให้พวกเราหายใจเข้าลึกๆด้วยความรู้สึกขอบคุณในกระบวนการเปลี่ยนรูปแบบของพวกเราเอง ที่กำลังนำพาพวกเราให้กลับคืนไปสู่ความเป็นตัวตนที่แท้จริงของพวกเราเองอยู่ ซึ่งณขณะหนึ่งขณะใดที่มีการแสดงความรู้สึกขอบคุณ จะทำให้ช่วงเวลานั้นๆหวนกลับคืนมาอีกครั้งเมื่อถึงเวลาโดยไม่มีเงื่อนไข ยิ่งไปกว่านั้น หากพวกเราติดต่อสื่อสารกับตัวตนภายในของตัวเราเองอย่างเป็นปกติวิสัยแล้ว ข้อความสื่อสารทางโทรจิตทั้งหลายก็จะไม่เป็นอะไรที่แปลกประหลาด และไม่ทำให้พวกเราเกิดความกลัวขึ้นมาได้อีกต่อไป อันที่จริง ยิ่งพวกเรากระตุ้นญาณหยั่งรู้ของตัวเองขึ้นมามากขึ้นเท่าไหร่ ความรักที่มีอยู่ภายในตัวเราโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ก็จะยิ่งเติบโตมากขึ้นเท่านั้นด้วย และความกลัวของพวกเราก็จะยิ่งหดเล็กลงเล็กลงตามไปด้วย ด้วยจิตสำนึกความตระหนักรู้ของพวกเราก็กลับจะยิ่งขยายตัวออกไปมากขึ้นมากขึ้นไปอีกเป็นเท่าทวีคูณ เมื่อใดที่จิตสำนึกความตระหนักรู้ของพวกเราขยายตัวออกไปจนออกนอกขอบเขตของมิติที่ 3 ไปจนครอบคลุมเข้าไปในมิติที่ 4 และมิติที่ 2 ได้แล้ว พวกเราก็จะสามารถติดต่อสื่อสารทางจิตกับวิญญาณของธาตุทั้ง 4 และกับวิญญาณทั้งหลาย ซึ่งเป็นผู้นำทางของพวกเรา รวมถึงสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่อยู่ในอาณาจักรพืชและอาณาจักรสัตว์ที่อยู่ในมิติที่ 2 ได้ง่ายดายยิ่งขึ้น เมื่อใดที่จิตสำนึกความตระหนักรู้ของพวกเราขยายตัวออกไปจนครอบคลุมเข้าไปในมิติที่ 5 และมิติที่ 1 ได้แล้ว พวกเราจะมีประสบการณ์ด้านการติดต่อทางจิตกับจิตวิญญาณ ตัวตนที่สูงส่งกว่าของพวกเราได้มากขึ้นและมากขึ้น ซึ่งทำให้พวกเราสามารถติดต่อสื่อสารทางจิตกับโลกแห่งความเป็นจริงคู่ขนานทั้งหลายที่อยู่ในมิติที่ 5 ได้มากยิ่งขึ้นด้วย นอกจากนี้พวกเรายังจะสามารถติดต่อสื่อสารทางจิตกับรหัสพันธุกรรม กับเซลล์ และกับ DNA ของร่างกายเนื้อของเราเอง และของดาวเคราะห์โลกได้มากยิ่งขึ้นอีกด้วย เมื่อใดที่จิตสำนึกความตระหนักรู้ของพวกเราขยายตัวออกไป จนครอบคลุมเข้าไปในขอบเขตของมิติที่ 5 และมิติที่ 1 มิติที่ 6 และโลกของควอนตัมได้แล้ว พวกเราก็จะมีอิสระจากช่องว่างและกาลเวลา จากร่างกาย และจากการคิดแบบเป็นเส้นตรงของมิติที่ 3 นี้ ซึ่งณจุดนี้พวกเราก็จะได้การคิดแบบควอนตัมหรือการคิดแบบหลากมิติของพวกเราเองกลับคืนมา ซึ่งมันจะทำให้พวกเราสามารถยอมรับและเข้าใจข้อมูลข่าวสารต่างๆได้โดยปราศจากพันธนาการของการมีข้อจำกัด การแบ่งแยก หรือช่องว่างและกาลเวลาของมิติที่ 3 ใดๆทั้งสิ้น ข้อมูลข่าวสารที่พวกเราได้รับรู้มา ก็จะกลายเป็นการหยั่งรู้อนาคต และการได้ยินด้วยหูทิพย์ได้ การหยั่งรู้อนาคตหรือความสามารถในการมองเข้าไปในอนาคตได้ ซึ่งเป็นความสามารถอย่างหนึ่งของมิติที่ 4 และ 5 ในการหลุดออกไปนอกขอบเขตข้อจำกัดของกาลเวลาในมิติที่ 3 แล้วเข้าไปในกาลเวลาที่ยืดหยุ่น หรือเลื่อนไหลได้ของมิติที่ 4 แทน หรือเข้าไปในความเป็นปัจจุบันขณะของมิติที่ 5 แทน การหยั่งรู้อนาคตนี้เป็นประโยชน์แก่พวกเรามาก และมันจะช่วยให้พวกเราสามารถสร้างแผนที่เดินทางบนเส้นทางชีวิตของตัวเองได้ และเมื่อพวกเราขยายขอบเขตของจิตสำนึก ความตระหนักรู้ของตัวเองออกไปมากขึ้นไปอีก พวกเราก็จะเริ่มรับรู้โลกแห่งความเป็นจริงทางกายภาพของตัวเองในมุมมองที่แตกต่างออกไปจากเดิมทันที เพราะในขณะที่พวกเราตกอยู่ภายใต้ข้อจำกัดของประสาทสัมผัสทางกายภาพทั้งห้าของตัวเองอยู่นั้น พวกเราก็จะรับรู้โลกแห่งความเป็นจริงของตัวเอง ประหนึ่งว่าพวกเรากำลังอยู่ในป่าใหญ่ ท่ามกลางต้นไม้มากมายที่บดบังวิสัยทัศน์ของเราอยู่ แต่เมื่อพวกเราได้ใช้ญาณหยั่งรู้อันนี้ของพวกเราแล้ว มันก็จะเหมือนกับว่าพวกเรากำลังอยู่บนหอคอยควบคุมแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขาที่สูงที่สุด ซึ่งเมื่อมองจากหอคอยอันนี้ที่อยู่นอกเหนือขอบเขตของช่องว่างและกาลเวลาแล้ว พวกเราก็สามารถมองเห็นความคิด อารมณ์ความรู้สึก และการกระทำของตัวเราที่กำลังนำพาตัวเราเองให้ไปอยู่ในทิศทางไหนอยู่ และด้วยข้อมูลข่าวสารอันนี้ พวกเราก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิตของตัวเองได้ทุกเมื่อ ด้วยการยกระดับจิตสำนึกความตระหนักรู้ของตัวเราเองขึ้น แล้วเปลี่ยนแปลงความคิดของเรา เปลี่ยนแปลงความคาดหวังของเรา ให้ไปสู่เส้นทางอื่น อีกทั้งยังสามารถรับรู้ถึงวิธีการแก้ปัญหาต่างๆ ซึ่งก่อนหน้านี้พวกเราไม่เคยสามารถรับรู้ได้มาก่อนเลย ด้วยเหตุนี้อนาคตจึงเป็นสิ่งที่เลื่อนไหลยืดหยุ่นได้อย่างมาก ซึ่งหากเมื่อใดที่พวกเราสามารถควบคุมการหยั่งรู้อนาคตของตัวเองได้แล้ว พวกเราก็จะสามารถแยกแยะความแตกต่างระหว่างโลกแห่งความเป็นจริงที่เป็นไปได้ กับโลกแห่งความเป็นจริงที่น่าจะเป็นนี้ได้ โลกแห่งความเป็นจริงที่เป็นไปได้ คือโลกโลกหนึ่งที่มีเส้นทางเลือกเพียงเส้นทางหนึ่งของอีโก้เท่านั้น ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ก็ได้ ส่วนโลกแห่งความเป็นจริงที่น่าจะเป็น คือโลกโลกหนึ่งที่เป็นโลกที่ความเป็นจริงมีอยู่เรียบร้อยแล้ว ทั้งในความเป็นณปัจจุบันขณะนี้ของมิติที่ 5 และของมิติที่อยู่สูงกว่าขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นแล้วหากพวกเราคล้อยตามจิตวิญญาณของตัวเราเอง เราก็จะเลือกที่จะเนรมิตโลกแห่งความเป็นจริงอันนี้ขึ้นมา แต่ความท้าทายของมันอยู่ที่ ไม่ว่าพวกเราจะเก่งกาจด้านการหยั่งรู้อนาคตมากสักเพียงใดก็ตาม มันก็ยังคงมีจุดบอดอยู่เสมอ ซึ่งก็มาจากตัวเรานี่เอง ดังนั้นการเลือก ทางเลือกที่ดีที่สุดของพวกเรา ที่พวกเราควรที่จะเลือกก็คือ การปรับจูนให้เข้ากับและการคล้อยตามการชี้นำทางของจิตวิญญาณตัวตนที่สูงส่งกว่าของตัวเราเอง และจากการยินยอมให้ตัวตนหลากมิติของตัวเราเองสามารถเข้ามาควบคุมโลกแห่งความเป็นจริงทางกายภาพของตัวเราเองได้นั้น จะทำให้พวกเราได้รับการช่วยเหลือในการรักษาระดับของจิตสำนึกความตระหนักรู้ที่ขยายตัวแล้วนี้เอาไว้ และด้วยวิธีการนี้ จิตสำนึกความตระหนักรู้ประจำวัน ความคิด ความคาดหวัง และการรับรู้ของพวกเราก็จะสามารถมีความสอดประสานกลมกลืน และเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักได้ ขอขอบคุณเพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ